คือว่าตัวตุ๊กแกเองไม่ใช่ว่าคนที่จะดีอะไร เพราะเวลาเขามาเห็นเราเขาเขารู้สึกดีใจแล้วเขารัก คือบางครั้งเขาอยากเข้ามากอดเลยอะค่ะอาจารย์ เราก็มีความรู้สึกว่าโอเคทำไมเขาเขาเข้ามากอดเราเลย เข้ามากอดมาหอมทั้งที่เราเพิ่งจะรู้จักกันครั้งแรกนะคะ เวลาไปที่ไหนเหมือนกันเมื่อมีคนเห็นเขาจะยิ้มแย้มแล้วก็รู้สึกเอ่อ ไม่รู้ค่ะเหมือนเขามีความสุขทั้งๆที่บางครั้งเราเห็นเขาเขามีความทุกข์พอเขาเห็นเราแล้ว รู้สึกว่าเขามีความสุขเราก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเป็นพระเยซูไหมคะที่สำแดงผ่านเรานะคะอาจารย์
อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ คนไหนที่ ใกล้ชิดสนิทอธิษฐานพูดคุยกับพระเยซูอยู่ เป็นประจำนะครับอย่างสม่ำเสมอเนี่ย สง่าราศีของพระเจ้าก็อยู่กับเรา นะฮะ เมื่อเราใกล้ชิดพระเยซูมากเท่าไหร่คำพูดของเราการกระทำจิตใจความรักความเมตตาพระเยซูจะให้เต็มล้นในชีวิตของเรา เราอาจจะนึกไม่ถึง จะมีคนหลายคนนะครับที่มองเห็นเราเนี่ยก็คือเห็นสง่าราศีของพระเจ้า เห็นพระเยซูไม่ใช่เห็นเรานะครับอยากจะโอบกอดเราอยากเข้าใกล้อยากจะพูดคุยด้วยอยากฟังอยากได้ยินอยากมองอยากมาหานะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับจากการที่เราสนิทในพระเยซู เอเมน
เอเมน
อาเมน
เอเมนขอบคุณพระเยซู
เอเมน
เอเมน
อันนี้ก็มือมีพี่น้องคริสเตียนหลายคนนะครับที่เติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตสนิทในพระเยซู พอไปที่ไหนเขาก็บอกนะครับว่าเออ ทำไมดูเหมือนดูคุณเนี่ยดูทุกครั้งก็นึกถึงพระเยซูดูคุณก็เหมือนกับดูก็เห็นพระเยซูนะฮะ แล้วคำพูดของเรานะครับคือมันมีความเมตตาความรักเนี่ย คือผู้คนหรือพี่น้องคริสเตียนจะได้สัมผัสนะเหมือนกับได้ยินเสียงของทูตสวรรค์หรือของพระเยซูนะฮะแต่แท้ที่จริงก็คือของพระเยซูนั่นแหละ เอเมน
เอเมน
อาเมน
เอเมนขอบคุณพระเยซู
เอเมน
อันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับผมไม่เคยอวดนะฮะ แต่สิ่งที่อวดได้ก็คืออวดพระเยซู นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เมตตาชีวิตของผมที่เป็นคนที่ไม่มีค่าอะไร แล้วก็เมื่อก่อนก็พูดไม่เป็นพูดไม่เก่งนะฮะ แล้วถ้าจะพูดก็คืออาจจะพูดพอ ให้คนฟังได้สักระยะหนึ่งนะฮะไม่ถึงหนึ่งสองนาที นะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ เมตตานะฮะ ให้มีโอกาส ได้รับใช้พระองค์ พอ ไปพูดนะครับแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้า จนถึง ตีหนึ่งตีสองตีสามก็มีนะฮะก็เกิดขึ้นมาบ่อยครั้งมาก และบางครั้งเราก็เห็นนะครับว่า คลิปแต่ละคลิปนะครับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคนพูดเพราะว่าผมขอให้พระองค์เป็นคนตัด ถ้าไม่พูดไม่ตัดนะฮะผมก็จะไม่อัด คือตอนนั้นก็ใช้หลักสูตรเดียวกันนะครับก็คือพระเยซูไม่ทำ พระเยซูไม่สั่งเราไม่ทำพระวิญญาณไม่นำเราไม่ทำนะฮะ ก็คือพระเยซูไม่ตัดเราจะไม่อัดนะครับ ก็สุดท้ายเห็นว่าพระเจ้าทำให้เกิดผลจริงๆนะฮะสิ่งที่พี่น้องได้ยินไม่ใช่ผมนะครับแต่เป็นเสียงของพระวิญญาณเป็นคนตัดนะฮะ อันนี้ เราสนิทในพระเยซูมากเท่าไหร่ เราอยู่กับพระเยซูมากเท่าไหร่นะฮะ ผู้คนจะได้ยินจะเห็นจะสัมผัส จะมาหา แต่คนที่เขามาหามามาเห็นมาสัมผัสมาได้ยินเนี่ยก็คือเป็นพระเยซู เอเมน สรรเสริญพระเจ้า
เอเมน
เอเมนขอบคุณพระ
อาเมน
เอเมน
เยซู
มีคำถามอีกไหมครับ
ก็ไม่มีคำถามแต่ ขออนุญาตเป็นคำพยานที่ได้รับการเปิดตาค่ะ คือ <coughs> เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจใช่ไหมเมื่อเชื่อพระเยซูแล้วก็ไปโบสถ์ แล้วก็ประมาณสองเดือนนี่แหละไปโบสถ์ไปโบสถ์ก็ มี ภรรยาของศิษยาภิบาลเป็นคนอเมริกันค่ะ ก็เดินมาก็มาบอกว่า เขาเห็นพระเยซูอยู่ในเรานี่เขาบอก แล้วตอนนั้นก็งงมากเลยค่ะงงมากเลยว่า เฮ้ยทำไมพระเยซูมาอยู่ในเรา ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเป็นผู้เชื่อใหม่ จนมาถึงได้รับการเปิดตาแล้วก็ได้รู้ว่าพระเยซูทำสำเร็จแล้วที่ ที่บนกางเขนเวลาเราเชื่อพระเยซูพระเยซูก็มาอยู่ในเราแล้วอยู่ตั้งแต่วันนั้น ทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องค่ะ ก็คนนั้นก็เห็นเห็นพระเยซูอยู่ในเราตอนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้รับการเปิดตาจริงๆเป็นความจริงว่า พระเยซูอยู่ในเราตั้งแต่เราเชื่อพระเจ้าแล้ว บังเกิดใหม่พระเยซูก็อยู่ในเรา เป็น เป็นความจริงของพระเจ้าค่ะเอเมนสรรเสริญพระองค์รักพระเยซูแล้วก็รู้ว่าพระเยซูอยู่ใน พวกเราเวลาเราฝึกเดินในวิญญาณเราไปที่ไหนก็ ก็มีคนอยากจะ มาทักทายเราเหมือนกับพี่น้องว่า แล้วก็ เป็นความจริงขอบพระคุณพระเยซูค่ะ ขอพระบิดาได้รับเกียรติค่ะเอเมน
แม่น
เอเมน
เอเมน
อาเมน
มี
Amen.
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ฝึกเดินในวิญญาณนะฮะแล้วก็ เขาท่องนะครับ ข้าพเจ้าถูกตรึงแล้ว ข้าพเจ้าจึงไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าแล้วก็เขาฝึกเดินแบบนี้ก็คือให้พระเยซูดำเนินชีวิตแทนเขาในแต่ละวัน จนคุณแม่ของเขานะครับ ท้วงว่า ลูกชายฉันเนี่ย ไม่น่าจะใช่คนนี้ เหมือนกับเขาเป็นคนอื่น เหมือนกับว่าลูกชายเนี่ยตายแล้วแต่คนนี้เป็นคนเป็นคนไม่รู้มาจากไหนนะฮะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่คุณแม่เขาเห็นพระเยซูไม่ได้เห็นเขาอีกแล้วนะซึ่งนิสัยเขาเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้ นะครับ เป็นคนละคนเลยนะฮะนี่คือผลที่เราได้รับจากการดำเนินชีวิตที่ให้พระเยซูทำแทนเดินแทนไปมาแทนรักแทนเมตตาแทน พูดแทนนะครับ ทุกสิ่ง คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยจะได้สัมผัสพระเยซูได้เห็นพระเยซูไม่ใช่เห็นตัวเขาอีกต่อไป เอเมน
เอเมน
เอเมนขอบคุณ
เอเมน
เราจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อคนที่อยู่รอบข้างเห็นพระเยซูนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่ทุกคนที่อยู่รอบข้างเราคนในบ้านนะฮะยังเห็นตัวเก่าของเราอยู่นิสัยเดิมคำพูดเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะแสดงว่าเรายังต้องฝึกอีกนานเอเมน
เอเมน
เอเมน
ขอบคุณพระเยซู
เอเมน
ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องท้อนะฮะถ้าเรายังไม่เห็น เราจะสู้ไปด้วยกันเราจะฝึกไปด้วยกัน ความหวังอยู่แค่เอื้อมนะฮะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเปิดเผยว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้วในพระคริสต์เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นผู้ชนะนะครับต้องใช้ชีวิตอยู่ในพระคริสต์ให้มาก ให้นานให้สม่ำเสมอในแต่ละวัน สุดท้ายนะครับสง่าราศีของพระเจ้าจะครอบคลุมเราและทุกคนที่มองเราจะมองเห็นพระเยซู
เอเมน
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 พระเยซู